เปิดคลิปหน่อยครับผมตอนนี้อยู่ที่ไหนครับ
สวัสดีค่ะทุกคนตอนนี้นะคะ อยู่กับช่อง BOKEH TV ตอนนี้เราอยู่ที่เกาะแสมสาร
มาแล้ว ไม่ก็ต้องถามพี่เขาเนี่ย ไม่รู้เหมือนกัน ครับผม โอเคน้องครับถามอันนี้ทีมทีมงาน ทีมงานไหมครับโอ้กล้องสุดยอด <laughs> ของของผมจองไว้ช่วงบ่ายสองนุกูล แต่แต่ว่าได้อ๋อเพื่อนยังไม่มาส่งงานใช่ไหมครับโอเคครับถ้างั้นรอแป๊บหนึ่งก็ได้ครับผม
เพราะว่าแอดมินเขาเคลียร์ตังค์
ขอบคุณมากครับผมขออนุญาตสำรวจกล้องใต้น้ำก่อนในนี้นี่ฮะที่ภาพสวยๆในเว็บเพจก็คืออันนี้แหละเนาะ สุดยอด
โอลิมปัสครับ
ต้องโอลิมปัสเท่านั้นเลยใช่ไหม ตัวนี้เนาะที่ที่มันถ่ายแล้วมันได้ครึ่งทะเลครึ่ง
ใช่ครับ
โอ้นี่ครับที่เป็นเหมือนตาปลาเนี่ยครับใครใครไม่เคยเห็น
มันมีโดมอีกตัวนึง
เขาเรียกว่าอะไรโดมเหรอครับ
มีโดมใหญ่อีกตัวนึง
โอ้โห โอ้โหใส่แว่นตาดำด้วย นี่ใส่แบบพ่อเดี๋ยวพ่อบอกแล้ว สีส้มสดเลยนี่กับสีฟ้า
โอ้ยจ้าเชิญเลยจ้าพ่อเชิญตามสะดวก
อ่าถามสอบถามโบเก้หน่อย แล้วติดติดติดหรือยัง ติดพลาสเตอร์หรือยัง
ไม่มี
ลืมติด
ไม่มีค่ะพ่อไม่
ไม่
เมื่อกี้อยู่
เป็นไรสบาย
ลืมติด
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโทษทีโทษที อันนี้ทำไมไม่แกะให้ลูก ไม่เกิน
มือแม่เปื้อนหมดแล้ว
โอ้ยมานี่เอาถือไว้ถือไว้ถือไว้ใครสัมภาษณ์แม่หน่อย
สัมภาษณ์นะคะหยุด
โอ้โหคุณแม่
ตบ สัมภาษณ์นะคะ
จ้าจ้า
สัมภาษณ์หน่อยเขาทำไมแกะเก้ดู
โอ้ย
เก้เก้ไม่สังเกตเลยว่าทำไมหนูไม่ค่อยชาร์จลูกเนี่ย
อุ๊ย <laughs> แม่ดูลงโทษ
เพราะว่าแต่ซื้อมาเนี่ยยังไม่เคยใช้เลย
โอเคนะ เดี๋ยวเราจะเดินทางกันนะครับโอเคครับเดี๋ยวรอได้ครับได้ครับ ข้างข้างบนเรือไม่อันตรายแล้วเพราะว่าของพี่จะมีทั้งโทรศัพท์แล้วก็รีโมทรถสบายๆเนาะ โอเคครับฝนถ้าฝนไม่ตกไม่ตกอยู่แล้วเนาะไม่มีทางฝนไม่ตกอยู่แล้วขอบคุณครับ ตื่นเต้นไม่เคยมา คนอีสานไม่เห็นทะเลทีแล้วเนาะ <laughs> ใช่ไหมโอเคตื่นเต้นไหม
ค่ะหนูไปแถวนู้นหนูยังตื่นเต้นเลย
<laughs> นี่เห็นไหมการเตรียมตัวของพ่อดูสิ นี่
ดูพอพร้อมเตรียมตัวนะคะมีถุงกันน้ำ
ถุงถุงนี่ลอยน้ำเลยครับกันน้ำได้
ใช่แล้วก็
ข้างในมีอุปกรณ์ทุกอย่างหมดเลย
พ่อเขา อ๋อพ่อพ่อเขาก็จะชวนชวนลูกสาวนะให้ใส่เสื้อสีสดใสนะคะเพื่อลงทะเลถ่ายถ่ายรูปออกมาแล้วจะสวยว่างั้นแต่ว่า
สีแดงอะไรอยู่ไหนสีแดงอ่ะ
โบเก้ก็ไม่ได้สนใจใดๆเลยเพราะว่า
เขาบอกว่าชุดนี้เขาสวยแล้ว
ใช่เพราะว่าโบเก้ไป
แม่ผมหยุดหยุดก่อนแป๊บนึง
ฮะ
ดูชุดตัวเอง อ่ะชุดแม่ผมสวยไหม
เออ
กระโปรงบาน
ชุดเก่าชุดเก่า
ครับ
ชุดเก่า
จะออกวันนี้แล้วใช่ไหมเนี่ย
ไม่ได้ไม่ได้พกกระตัง
เคใส่แว่นตาเลย อันนี้จะเป็นน้องคนที่พาไปครับชื่ออะไรครับผม
ผมชื่อปื๊ดครับคุณพี่
โอ้ปื๊ด อ๋อพี่ปื๊ดนะโอเคแล้วจำชื่อได้ไหมลูก
ปื๊ดนะครับผม ครับ
โอเคพี่ปื๊ด
ถ่ายรูปก่อน
โอเคอยู่กลาง
โอเคจับมือจับมือ
นะพี่หนึ่งสองขวาผมหน่อย
นี่ครับผมไปแล้วนะ เดี๋ยวถามเผื่อน้องว่าถ้าเราไม่ครบสามชั่วโมงก็ไม่เป็นไรใช่ไหม
ไม่เป็นไรครับ เพราะว่า เอาเท่าที่เราไหว
นั่นแหละได้ยิน
ส่วนใหญ่ผมจะไม่ค่อยฟิกเวลาแต่ผมจะถามลูกค้าเอาที่เราไหว
ได้ได้ยินคุณลุงบอกยินเกือบตายเว้ย <laughs> เราไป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 อะไรเนี่ยไปสงกรานต์หรือไปทำอะไรเนี่ย <laughs> โอเคครับ อ่ะเราครั้งแรกตื่นเต้นในชีวิตโบเก้ลุย ลุยไหม เอาลุยก็ลุยยืดตัวสิอย่าหลังค่อม นี่ครับ อ่าเครื่องบินเขาก็จะเรียกว่ากัปตัน อันนี้เขาเรียกว่าอะไรครับ <laughs> งง มันต้องรู้กว่านั้นอีก
แต่ว่าผมว่าสามคนอะผมเป็นกัปตัน
อ๋อเป็นกัปตันเออ
แต่ว่าผมชอบทำตัวแฝงตัวเป็นลูกน้องเรือ
เออนี่เรียกกัปตันกัปตันกัปตันพี่เปิดโลกโอเค
พ่อยังขาด
เอาเปลี่ยนชื่ออีกแล้ว เดี๋ยวออกสื่อแล้วนี่ <laughs> เอาตกลงเอาชื่ออะไรชื่อฟองนะพี่ฟองครับโอเคไปลูกไปเร็ว
เด็กฝั่งนั้นหรือเปล่า
ไปเอาเสื้อ ให้เร็ว โอเคครับ อ่า ขอบคุณครับผมอ่าแม่ใส่เลยแม่ใส่เลยให้โบเก้ตัวเล็ก แม่ปลดแล้วก็ใส่เข้าไป เอาสวม สวมสวม อ่ะอ่ะ โบเก้ถือกล้องให้พ่อ ถ่ายพ่อด้วยถ่ายพ่อด้วย เดี๋ยวครับเดี๋ยวพ่อใส่ให้แป๊บนึงให้พี่ใส่ก็ได้ อ่ะให้ผมมา ข้างล่างได้ล็อกไหม
ลาเดี๋ยวเราค่อยล็อกเพราะว่าเรายังไม่ได้ลง
อ๋อเดี๋ยวมันจะมันจะลอยขึ้นนะแม่ มา อันนี้
ล็อกหวีดเนี่ยเราไม่ต้องไปยุ่งมันเลยเราเก็บเลย
โอเคหนูหนูรู้จักไททานิกไหม
เพราะว่า เพราะว่าที่นี่ไม่ได้ใช้นกหวีดอยู่แล้ว
เรือ
<laughs> ฮะ
เรือเรือ
หนูรู้จักไททานิกใช่ไหม
เรือ
ปี๊ดปี๊ดปี๊ดไงไททานิกไงแม่ได้ดูแม่ดูกี่รอบไททานิก
โอ้หลายรอบมากเลย
เออนั่นแหละเป่า
นะครับป่ะ
ขอบคุณครับผมไป
ถ้าตกอะ
ไม่ตก ไม่มีทางหรอกระดับพ่อมาแล้วลูก
ตกแน่นอน
ระดับคุณพ่อแล้วแม่แม่บอก ได้ตัว
เออ
คุณแม่ระวังคุณแม่ระวังแมงงอดหนีบนะคุณแม่นะ
แม่งรั่วจริงตอนนั้นอะ
อันตรายมากเลยแม่ ไปก้าวไปแม่ ก้าวข้ามไปเลยจับราวเหล็กฝั่งโน้น จับราวเหล็กฝั่งโน้น ก้าวไปเลยก้าวไปไวจับราวเหล็กเดินไปโอเคเหมือนกัน
เดินเดินเข้าไปก่อน
ก้าวไปเลยเอ้ยมันเก่งมากไปเลยไปไป
เอาบอลลง
อุ้ยทำไมพ่อลงแล้วไม่เรือโค้งเคงขนาดนี้
พ่อเพื่อนผมมาด้วยไม่งั้นเดี๋ยวผมโดนลูกค้าลุม
อ๋อ นี่น่ารักน่ารักครับ
มีใครว่ายน้ำไม่เป็นไหมตรงนี้
มีโบเก้ยังไม่แข็งแรงมากเท่าไหร่
โอเคครับเดี๋ยวรองเท้า
ลูกสาว
อย่างแรกเดี๋ยวรองเท้าแตะเราถอดใต้ที่นั่งเลย
อ๋อถอดไว้เลยไม่ต้องใส่รองเท้าแล้วครับผม
เอาเอาสามปอเลยพี่ครับเบิร์ดแบนสองครับพี่
โอ้ ขอแบดอันนี้แบดใช่ไหมครับ
ใช่ครับแบดครับ
แบดแล้วก็
แล้วก็ไปถึงหน้าหายคนนี้เป็นสองคนนี้แบด เดี๋ยว
คุณแม่มีเครื่องดื่มอะไรมาไหมเนี่ย
แช่แช่แช่ไหมครับเอามาแช่ไหมครับ
ไม่เป็นไรเอายกให้
อ๋อ
มันมีแค่สอง
ครับผมครับผมครับ
ตอนตอนแรกเราเราเดาว่าต้องต้องมีประมาณสองคนเราก็เลยซื้อมาฝากได้สอง
ถ้าถ้าพวกผมจิ้มอีกก็ตาค้าง
อ๋อนี่คือการเข้าอุทยานคนละ คนละห้าสิบบาทที่เราจ่ายให้พี่พี่ลูก
เพราะว่าตรงนี้ผมเลยให้ลูกค้าเดินไปแล้วตกสะพานนะ สะพาน
พี่ก็เลยบริการเดินให้เลยลูก ภาคไหนครับ
ฮะ
เป็นยังไงครับภาคไหนครับ
เดี๋ยว
หนึ่งสองสาม ลองทำหัวใจนี้หน่อยคนละข้างเลยอ่าตารางตารางนี่ตาราง หนึ่งสองสาม ถ่ายรูปครับขึ้นตัวหนึ่งสองสาม
ลองนะครับ ค่อยๆนะครับ
ลึกไหมครับ
ไม่ลึกครับไม่ลึก
โอ้ทรายนุ่มมาก
ลองหินนะครับแต่ข้างในมันจะเป็นทรายนะครับเดี๋ยวเอาแว่นให้ครับ
โอเค อยู่แถวนี้อะไรอยู่แถวนี้ เอาทักทายหน่อยทักทายกล้องหน่อยเป็นไงอันนี้อันนี้เขาเรียกเกาะอะไร
เกาะจวงครับ
เกาะจวงนะฮะเราจะได้บอกในคลิปได้นะว่าครับนี่คือโอเคนี่คือคือเกาะจวงนะลูกนะ ตอนนี้คุณพ่ออยากบอกว่าหอยเชลล์กำลังอยู่ตรงนี้แล้วนะครับเพื่อนๆ หอยเชลล์มันขยับขึ้นมาตรงนี้แล้ว ตอนตั้งตั้งตั้งตึ้งตึ้งตึ้งละมาแล้วใกล้แล้วใช่ไหมลูก เป็นไงวันนี้ตื่นเต้นไหมสนุกไหมประสบการณ์
ตื่นเต้นแล้วก็ความจริงนะกลัวด้วย
ฮะ
กลัว
กลัวเหรอ
ใช่มันแบบตอนเก้มีตาเก้ลอยเลยอ่ะ
ฮะ
อุ้ย
เดี๋ยวน้องจับแว่นไว้อ่ะจับแว่นไว้ก่อนนะ
อืม
อ่า
ใส่ทางซ้ายหรือทางขวาก็ได้ใช่ไหม
ใช่ครับ อ่าเราพยายามตอนเราใส่แล้วเราพยายามมาผมออกจากแว่นให้หมดนะครับน้ำมันจะได้ไม่หยดเข้าไปเวลาเราก้มหน้า
แล้วก็ถ้าหายใจไม่ได้คือหายใจทาง
เราต้องอ่าหายใจทางปากครับแต่เราหายใจ
ทางปากนะลูกนะอย่าหายใจทางจมูกนะลูกนะ
อ่าปิดจมูกไปเลยแว่นปิดจมูกไปเลยอ่าตอนนี้ก็จะหายใจทางจมูกไม่ออกแล้วนะ
ปิดจมูกปิดจมูกหายใจทางปาก เข้าใจไหมลูก
ดูดเข้าเป่าออกอ่า
เป่า ออกหนุนลมข้างบนเห็นไหมลูก
อ่า
เห็นไหม
นี่ลองก้มหน้าดูลองก้มหน้าดู
อ่าเกก้มลงดูสิ
อ่าลองก้มหน้าดูก่อน
อย่าให้ลงไปลึก
อ่าทำขาตึงเอาขาตรงๆเลยทำขาตรงเลยเหมือนเรานอนคว่ำ
อันนี้อันอันอันนี้ต้องงัดขึ้นไหมครับหรือไม่เกี่ยว
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเราก็ อ่าดูดเข้าเป่าออกเราไม่ต้องเกร็งครับปล่อยตัวสบาย
โอ้เก่งตัวนี้ถ้า ถ้าหนูรู้สึกตื่นเต้นหนูขึ้นมาได้นะลูกนะ เห็นอะไรไหมข้างบนนะข้างล่างนะเห็นไหม
ๆลาย
เห็นไหมลูก
ลาย
อ่าเริ่มเก่งแล้วเริ่มเก่งแล้ว
อ่ะ ไปดูหนึ่ง อ่าลอยไว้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 
เริ่มเก่งแล้วเริ่มเก่งแล้ว
พอนะครับ
โอ้เหล็ก
ใช่ครับใช่ครับเดี๋ยวเรา
หินแหลมอยู่ตัวนี้เนาะ
ใช่ครับมันมีบางอันนู่นนู่นพี่ตรงนี้ดีกว่าครับมีแต่ทราย
โอ้โห โอ้คมกริบเลย
นี่เราไปยืนตรงนี้เราไปยืนตรงนี้ครับ
มันหินแหลม
ใช่ครับบางเนี่ยเราไปยืนตรงทรายเยอะครับพี่ อ่าข้ามเชือกครับข้ามเชือก
หายใจทางหายใจทางปากลูกนะเป่าไปเรื่อยอมไปเลย
หายใจเลยครับหายใจทางปากพี่อ่าดูดเข้าเป่าออกเลยครับค่อยๆช้าๆเราไม่ต้องเกร็งโอเคนะครับ อ่าค่อยๆโอเค
อันนี้อันนี้อันนี้เป็น เป็นด็อกเตอร์นะครับเนี่ยสอนทางประมงเลยนะนี่แต่ว่ายน้ำ เอาไม่เป็นไรแซวเฉยๆ
อ่านี่นะครับ
คนนี้จบปริญญาเอกญี่ปุ่นมานะครับ
อ่าครับถ้าเราใช้
จบทางด้านประมงแต่ว่ายน้ำลอยตูดอย่างเดียว แม้ไม่ต้องไปหลบมา
เนี่ยถ้า ถ้าเราใช้ท่อได้มันก็สบายหน่อยครับมัน
ครับ
มันจะนี่หน่อยมันลอยอยู่แล้ว
เป็นไงลูกเป่าเอาเอาเอาออก เอาออกปาก ไปเลยเอาคายออกสิ
อ่าถ้าน้ำเข้าเราคายก็ได้หรือเป่าแรงๆก็ได้
คายคายแล้วก็เป่าน้ำออกเออนั่นแหละ
อ่าหรือว่าเป่าแรงก็ได้
โอเค
เมื่อกี้หัวเราะน้ำเลยเข้าแว่นเลย
ก็ไปหัวเราะทำไมก็แซวเฉยๆ
ใช่ครับ เราต้องพยายามไปนี่อย่ายิ้มครับถ้าเรามีคราบท่ออยู่เราต้องพยายามไปเนี่ย
โอเคพ่อทำได้อยู่พ่อพ่อเรียนคุณพ่อเรียนทาง
ง่ายๆครับ
YouTube มาแล้ว
<laughs> ง่ายๆครับเรา
ขอให้เป่าปากได้
แรกแรก แรกแรกๆถ้าเราไม่ชินอ่ะมันเหมือนพี่จะหายใจถี่นิดนึงแต่ว่าไม่ไม่เป็นไรครับพี่ปล่อยตามปกติเลยพี่พยายามสูดเข้าวงใหญ่ๆแล้ว
มันจะกลัว เก้ถ้าถ้าน้ำเข้าปากหนูลุกขึ้นนะลูกนะ
อ่าเราพยายามพี่พยายามสูดเข้าเป่าออกแบบ
ขอโทษขอโทษขอโทษ แม่ก้าวขึ้นไปแม่ก้าวขึ้นไปสู้สู้เพื่อลูก <laughs>
เมื่อกี้มันตีขึ้นมาเลยนะ
รู้นั่นแหละ
ไปอ่ะ
มันเป็นอ่า
หน้าตามันออกเลยเหรอ
มันมันเป็นหอยเชลล์ หอย หอยเชลล์หอยเชลล์อะไรลูก หอยเชลล์อะไรนะลูก หอยเชลล์อะไรนะ
หอยเชลล์
หอยเชลล์อะไรนะ
อบชีส
หอยเชลล์เอลชีสเหรอลูก <laughs> ดูน้องสู้มากเลยดูสิ เป็นไงสัมภาษณ์หน่อย สนุกไหม สนุกมากเลย ตอนนี้ก็เป็นเวลากี่โมงไม่รู้นะครับแต่ว่าทะเลสวยมาก สวยจริงครับ ตอนเหมือนเหมือน ชินแล้วรูทีนแล้ว อ่า เป็นงานรูทีนนะวันนี้เปิดประสบการณ์อันสุดยอดเลยครับผม
ใช่หนูไม่เคยมา
เป็นครั้งแรกของหนูแล้วก็คุณพ่อคุณแม่ด้วยคุณพ่อคุณแม่ก็ไม่เคยทำหรอกลูก ก็เพื่อลูกสาวค่ะ ตอนนี้คุณแม่กำลังจะนึกถึงนกหวีดนะเพื่อนๆครับผมเป็นโรสกับแจ็คนะครับช่วยชีวิตท่านหน่อยปีดปีดปีดเดี๋ยวเจ้านกหวีดอยู่ไหนลูกนกหวีด
เนี่ย
อ๋อนกหวีดอยู่ตรงนี้นะเพื่อน
รู้อยู่นี่
ๆนี่ก็อีกลำหนึ่งนะครับผม
สวัสดีค่ะทุกคนตอนนี้เรามาดำน้ำดูปลานีโม่ กันนะคะ ตรงนี้ก็คือจะเป็นเขตทะเลลึกนะ คุณแม่ก็ไม่ไหวนะ เรียบร้อยแล้วให้อาหารปลาเรียบร้อยแล้วแหละ อ่า อ่าพ่ออ้ำกำลังมา ไหนล่ะไหนล่ะส่วนโบเก้อยู่ไหนอะ โบเก้ก็น่าจะอยู่ โอ้สวยนะ อ่า พ่ออ้ำมาแล้วพ่ออ้ำมาแล้วได้ไหมพ่อมา
ให้กำลังใจลูกแล้ว พ่ออยากอยู่ด้วยแต่ว่าไม่
อยู่ไม่ได้
เดี๋ยวจะเป็นกังวล ตรงนี้ก็เป็นลงไปดูนีโม่ครับโอเคโซโซ่โอเคโซโซ่โซโซ่
น่าได้แล้วครับ
เย้ เก่งมากลูก ได้ถ่ายกับนีโม่แล้วได้กลับแล้ว
ใส่กันไปแล้ว
คุณแม่ให้อาหารปลานีโม่
มา
โอเค โอเคคุณแม่ให้อาหารปลาแล้วลูก
นี่ครับพี่เดี๋ยวดูรูปกันนะครับนี่อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงครับ
ครับครับผม
โทษนะครับพี่
เจ๊ก้าวมาจับเราเหล็กตรงนี้จับตรงนี้จับตรงนี้ นะจับมาจับมาเอาเอาเอาไม่เป็นไรไม่เป็นไรให้พี่มาให้
นี่ครับนี่อันนี้เนี่ยนี่พี่ดูนี่คุณพ่อ
โอ้สวยสวยสวยได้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 อยู่
นี่อันนี้แม่ครับ
คุณแม่ก้มนิดนึงสวยอยู่ครับผม
ได้อยู่ได้อยู่ ทำชูชีพไว้ตรงข้างถังน้ำมันนะฮะ
ครับผม
ขอบคุณมากนะครับ
ขอบคุณครับ
จับเราได้ด้วย
เดี๋ยวมาใหม่ครับเดี๋ยวมาใหม่
โอเคครับมามาใหม่
เดี๋ยวไปฟิตร่างกายก่อน ขอบคุณมากครับผม
ครับพี่ผมครับ
โอเคครับ
มากครับมากครับ
ขอบคุณครับผมนี่ครับผมชื่ออะไรนะครับผม
ครับผม ชื่อปืนนะ
ฉายาฉายา
อันนี้อันนี้ปืนนี่ป๋องน้ำแป๊ะครับ
เอาทำไมมันไม่ต่อกันล่ะครับ
เปลี่ยนแล้ว เปลี่ยนแล้วครับเปลี่ยนแล้ว รวนเครื่องเครื่องรวนของครับของครับ
ขอบคุณมากครับผมนี่ครับผม seasandsun ครับผมสุดยอดเลยครับผม เราเดินทางแล้วครับผมไปก่อนพ่อแล้ว อ่าโอเคปิดคลิปหน่อยสนุกไหมวันนี้สิบคะแนนเต็มเป็นไง
ให้หนึ่งร้อยล้าน
ให้หนึ่งร้อยล้านอีกแล้วคุณแม่กี่คะแนนครับ
คุณแม่ให้อาหารปลา
สุดยอดครับผมปิดคลิปเลยลูกเสียงดังๆหน่อย
ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้โบเก้ด้วยนะคะ ตอนนี้โบเก้ไปกันนะ
บ๊ายบายสวัสดีครับผม